สวัสดีครับพบกับช่องเปง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเจ้า โคโลคาเซีย คือเจ้าเลม่อนไลม์นะครับ มาเปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินใหม่นะครับนี่กระถางเดิมนะครับเป็นกล่องขนมนะครับแล้วก็เลี้ยงแบบรอน้ำไว้นะครับ รากเขาก็เดินมาจนข้างล่างแหละนะครับ ถึงได้เวลาที่จะต้องเปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ครั้งนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสูตรดินนะครับก็คือ ปลูกเป็นแบบแห้งนะครับไม่ได้ปลูกแบบรอน้ำนะครับจะลองดูว่าปลูกแบบแห้งเนี่ย การเจริญเติบโตจะดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าเห็นของพี่ๆหลายคนนะครับที่เขาปลูกแบบแห้งโหต้นใหญ่มากเลยนะครับต้นเป็นเมตรกว่านะครับแล้วก็ไหลของมันเนี่ยออกเยอะมากนะครับคือพูดง่ายๆทำกำไรได้ดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับการเปลี่ยนดินเป็นกระถางเจ้าเลมอนไลม์กันเลยครับ โอเคครับเนี่ยครับดินก็ใช้สูตรเดิมนะครับมีกาบมะพร้าวสับนะครับที่แช่น้ำ3วัน นะครับ3คืนนะครับ จนน้ำใสแจ๋วเลยนะครับแล้วก็ เป็นดินใบก้ามปูผสมกับมูลวัวนะครับผสมกันนะครับ ใครมีเพอร์ไลท์มีหินภูเขาไฟก็ใส่ได้นะครับเพื่อความโปร่งของดินนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันเลย วันนี้เราจะใช้กระถางเบอร์10นะครับ10นิ้วนะครับใหญ่หน่อยเปลี่ยนทีเดียวนะครับ โอเค ใส่ลงไป นะครับประมาณนี้ นะครับ ครั้งนี้นะครับ เนื่องจากนะครับมีไรแดงระบาดนะครับ ผมจึงต้องใช้เจ้าตัวสตาร์เกิลจีนะครับมาช่วยด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยเรื่องไรแดงหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างน้อยพวกเตาแตงนะครับเตาทองเพี้ยแป้งอะไรพวกนี้ ก็จะไม่มากวนใจแน่นอนนะครับหรือพวกหนอนเล็กๆนะครับช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่เรื่องไรแดงนะครับก็ลองดูถ้ามันยังระบาดอยู่คงต้องหาวิธีต่อไปนะครับ มีวิธีแก้ไขเยอะแยะนะครับโอเคเราโรยไปก่อนนะครับ แล้วก็กบ บางนิดนึง โอเค เจ้าเลมอนไลม์มาใส่นะครับ เคาะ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  โอ้ยหลุดหลุด มาแล้วครับ โอ้โห นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ รากเดินดีนะครับรากเดินดีเลยนะครับขาวจั๊วะเลยนะครับโอเค แล้วก็เอาที่มันแฉะๆออกไปก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่เอาดินเดิมออกนะครับให้มันเป็นตุ้มอย่างนี้นะครับ ต้นไม้จะได้ไม่ชะงักมากเกินไปนะครับ วางลงไปนะครับ ปึ๊บ โอเคจัดรากให้ดีนะครับ เติม ดินลงไป เกือบไม่พอครับดิน โอเคนะครับ ตอนนี้แหละได้ แต่ความจริง ถ้าดินเพิ่มอีกสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับเดี๋ยวผมค่อยเพิ่มทีหลังนะครับ โอเคประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนดินนะครับเจ้าเลม่อนไลม์นะครับ เดี๋ยวเรารดน้ำก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าการปลูกแบบแห้งเนี่ยนะครับ คือเราต้องหมั่นขยันรดน้ำนะครับเพราะว่า ถ้าเราปลูกแบบในดินเหนียวนะครับ มันจะมีน้ำขังใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องรดน้ำมากมายคอยเติมน้ำไม่ให้น้ำมันยุบแค่นั้นเองนะครับแต่ว่า ปลูกแบบแห้งเนี่ยต้องคอยรดน้ำนะครับ อย่าให้แห้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอดูพัฒนาการของเจ้าเลม่อนไลม์ว่าจะโตดีแค่ไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์สำหรับมือใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามในช่องเปง Channel ด้วยนะครับถ้า มีผู้รู้นะครับที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาดูรับชมมีข้อติชมหรือความรู้มาเสริมให้ก็ยินดีนะครับเม้นใต้คลิปเลยนะครับผมจะนำมาพัฒนาฝีมือนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ